ทองคำที่เป็นสินทรัพย์ที่สามารถชนะเงินเฟ้อได้นะครับเรามองว่าเข้าซื้อแล้วถือยาวเนี่ยยังไงก็มีโอกาสกำไรนะครับ
ค่ะพี่แชมป์สำหรับคนที่เป็นนักลงทุนที่มีการลงทุนในทองคำแท่งอยู่แล้วเนี่ยค่ะช่วงนี้ราคาทำราคาไฮแบบนี้มีอยู่แล้วเนี่ยควรถือต่อไปเรื่อยๆหรือเปล่าคะหรือว่าถึงช่วงเวลาที่อาจจะต้องแบ่งทำ take profit กันบ้างแล้ว
ครับตรงนี้เนี่ยYLG แนะนำแบบนี้นะครับขึ้นอยู่กับความรู้ความชำนาญของนักลงทุนแล้วก็กลยุทธ์ในการลงทุนของนักลงทุนครับถ้าเป็นนักลงทุนที่มีความรู้ความชำนาญหน่อย YLG ก็มองว่ายังสามารถเทรดระยะสั้นหรือเก็งกำไรระยะสั้นนะครับตามแนวรับแนวต้านที่ให้ไว้ได้ถ้าราคาไต่ระดับหรือปรับตัวเข้าใกล้กรอบแนวต้านสำคัญเนี่ยก็ทยอยแบ่งทองคำออกขายเพื่อเล่นรอบอาจจะแบ่งขายออกสัก 20 หรือ 30% ของพอร์ตที่มีอยู่ก็ได้นะครับ แล้วค่อยรอจังหวะราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาแล้วค่อยทำการเข้าซื้อใหม่ครับแต่ถ้าเป็นนักลงทุนที่เป็นนักสะสมหรือ เป็นรูปแบบของการทยอยเก็บแบบ DCA นะครับก็มองว่าตอนนี้เนี่ยยังสามารถถือทองคำได้ต่อเพราะภาพของราคาทองคำเนี่ยยังมีภาพหรือโมเมนตัมที่เป็นการแกว่งตัวในกรอบในทิศทางค่อยๆไต่ระดับหรือค่อยๆปรับตัวขึ้นนะครับทั้งนี้เนี่ย YLG มีการ simulate หรือมีการลองคำนวณการซื้อทองคำแบบ DCA ดูนะครับพบว่าถ้ามีการซื้อทองคำทุกสิ้นเดือนธันวาคมแบบ DCA นะครับแล้วก็มีการทยอยซื้อทุกเดือนเนี่ยติดต่อกันนะครับเป็นเวลา1ปีก็คือธันวาคมปี 2024 จนถึงธันวาคมของปี 2023 พบว่าผลตอบแทนแบบซื้อ DCA ก็คือซื้อทุกๆสิ้นเดือนเนี่ย ให้ผลตอบแทนประมาณ 8.54% ครับ ย้อนหลังไป จาก 12 เดือนเนี่ยไปเป็นจาก 1 ปีหรือ 12 เดือนเนี่ยไปเป็น 3 ปีหรือ 36 เดือนนะครับก็พบว่าการซื้อทองคำทุกๆสิ้นเดือนเนี่ยยังให้ผลตอบแทนโดยเฉลี่ยประมาณ 8.64% ภาพดังกล่าวเนี่ยก็สะท้อนให้เห็นนะครับว่าในช่วง 1-3 ปีมานี้เนี่ยทองคำถ้าเป็นลักษณะของการซื้อแบบ DCA หรือซื้อแบบสะสมนะครับหรือเป็นลักษณะของการลงทุนระยะยาวก็ยังคงให้ผลตอบแทนในระดับสูง ถึงระดับ 8% อยู่นะครับแต่ว่าถ้าใครเป็นสายซิ่งสาย swing trade หรือสายทำกำไรนะครับก็ต้องบอกว่า จากจังหวะการลงทุนทองคำดีๆทองคำปีที่ผ่านมาเนี่ยแกว่งตัวหรือสวิงตัวเนี่ย 40% นะครับถ้าซื้อในระดับต่ำสุดแล้วไปขายในระดับสูงสุดเนี่ยลงทุน100 บาทได้กำไรถึง40 บาทนะครับ ปี 2025 ปีนี้นะครับกินระยะเวลาแค่1เดือนกับอีก5วันเท่านั้นนะครับทองคำเนี่ยมีการแกว่งตัวหรือมีการสวิงตัวจากระดับต่ำสุดไปที่ระดับสูงสุดเนี่ย 9.45% เกือบ 10% แล้วนะครับแล้วก็ถ้าซื้อต้นปีจนถึงราคาณปัจจุบันแค่เดือนกับ5วันนะครับทองคำเนี่ยให้ผลตอบแทนมาแล้ว 8.88% ดังนั้นเนี่ยก็สะท้อนให้เห็นว่า ถ้ารับความเสี่ยงได้สูงแบ่งพอร์ตมา เก็งกำไรระยะสั้นก็สามารถทำได้แต่ก็จะต้องมีกลยุทธ์การลงทุนที่รอบคอบแล้วก็ติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างใกล้ชิดแต่ถ้าไม่ได้มีเวลาเฝ้าแบบนั้นนะครับก็สามารถใช้วิธีการซื้อแบบ DCA หรือทยอยซื้อสะสมโดยการเข้าเก็บ แต่ละช่วงแต่ละเดือนก็สามารถทำได้ก็ยังให้ผลตอบแทนในทิศทางที่ค่อนข้างเป็นบวกอยู่ครับ
ค่ะคำถามสุดท้ายค่ะถ้าสำหรับคนที่ณตอนนี้เนี่ยยังไม่มีทองคำในพอร์ตหรือว่ามีการขายทำกำไรไปหมดแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการเข้าซื้อหรือเปล่าคะและถ้าสมมติว่าเราสนใจที่จะลงทุนในทองคำมีทองคำในพอร์ตเราควรจะมีทองคำในพอร์ตอยู่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์คะ
จริงๆเนี่ยภาพของตัวราคาทองคำในระยะยาวเนี่ยยังเป็นเทรนหรือเป็นโมเมนตัมขาขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ย ทองคำที่เป็นสินทรัพย์ที่สามารถชนะเงินเฟ้อได้นะครับเรามองว่าเข้าซื้อแล้วถือยาวเนี่ยยังไงก็มีโอกาสกำไรนะครับ การเข้าเก็บหรือการเข้าถือครองทองคำเนี่ยยังสามารถทำได้นะครับแต่ถ้าซื้อได้ต้นทุนที่ถูกหรือจับจังหวะการลงทุนได้ดีเนี่ยเราก็มองว่าผลกำไรหรือผลตอบแทนเนี่ยก็จะสูงไปด้วยหรือเวลาราคาเขาลงต่ำกว่าต้นทุนที่เราซื้อเอาไว้เราก็จะได้ไม่กังวลนะครับดังนั้นเนี่ยยังสามารถซื้อได้แต่ถ้าจับจังหวะการลงทุนถูกจังหวะด้วยก็จะยิ่งดีใหญ่นะครับอย่างไรก็ตามนะครับใครที่ยังไม่มีพอร์ตยังไม่มีทองคำติดพอร์ตเอาไว้นะครับเราเห็นการอ่อนตัวหรือการร่วงลงของตัวสินทรัพย์เสี่ยงจากประเด็นสงครามการค้าจากนโยบายต่างๆของคุณทรัมป์นะครับทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเนี่ยถือว่าเป็น safe haven หรือเป็นสินทรัพย์ที่ใช้กระจายพอร์ตการลงทุนหรือเราเรียกกันว่า asset allocation นะครับ World Gold Council หรือสภาทองคำโลกครับมีการประเมินเอาไว้ว่าพอร์ตการลงทุนทองคำถ้ามีทองคำติดพอร์ตอยู่ในระดับ 7-10% นะครับเวลาเกิดวิกฤตหรือเกิด crisis เกิดขึ้นพอร์ตที่มีทองคำอยู่จะให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าพอร์ตที่ไม่มีทองคำครับในขณะที่เวลาเศรษฐกิจเติบโตหรือเศรษฐกิจฟื้นตัวนะครับพอร์ตที่มีทองคำอยู่ 7-10% ก็ยังให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าพอร์ตที่ไม่มีทองคำครับดังนั้นเนี่ยแม้ว่าทองคำมักจะเคลื่อนไหวสวนทางหรือ วิ่งตรงกันข้ามกับตลาดหุ้นหรือสินทรัพย์เสี่ยงนะครับในบางครั้งแต่เราก็ยังมองครับว่าถ้าดูในระยะกลางระยะยาวจริงๆเนี่ยผลตอบแทนของทองคำกับสินทรัพย์เสี่ยงก็ไม่ได้ทิ้งห่างกันมากนักแล้วก็ยังมีการล้อหรือเคลื่อนไหวหรือมี correlation ที่เป็นไปในโทนหรือทิศทางเดียวกันครับแต่อาจจะขยับหรือปรับตัวขึ้นได้ไม่ดีเท่ากับสินทรัพย์เสี่ยงในภาวะเศรษฐกิจที่เติบโตเท่านั้นเองครับนอกจากนี้นะครับในภาวะที่นักลงทุนมีความวิตกกังวลต่อสถานการณ์เงินเฟ้อที่อยู่ในระดับสูงนะครับหรือความวิตกกังวลต่อภาวะสถานการณ์ stagflation หรือสถานการณ์ เศรษฐกิจถดถอยในรูปแบบต่างๆนะครับทองคำเนี่ยมักจะให้ผลตอบแทนอยู่ในระดับที่เกินกว่า 7% ขึ้นไปนะครับภาพดังกล่าวเนี่ยก็ยังเป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะครับที่สร้างแรงหนุนหรือแรงกระตุ้นให้บรรดาเหล่ากองทุนต่างๆหรือนักลงทุนต่างๆเนี่ยเพิ่มทองคำหรือจัดสรรทองคำในพอร์ตการลงทุนครับรวมทั้งเรายังมีผู้ซื้อทองคำรายใหญ่อย่างบรรดาเหล่าธนาคารกลางต่างๆนะครับที่จะมาคอยทยอยเก็บหรือทยอยสะสมทองคำเพิ่มเติมซึ่งภาพดังกล่าวเนี่ยเรามองว่ายังคงเป็นปัจจัยที่ support แล้วก็หนุนทองคำในช่วงนี้อยู่ครับ